หนึ่งรอบเนาะแล้วหนูก็จะไปหั่นเองที่จุดที่พี่เตรียมไว้ให้ตรงนู้น เราก็หั่นไปเงี้ย เล็กสั้นไม่เป็นไรเพราะเดี๋ยวเราไปต้มแล้วเราก็ต้องไปปั่น แต่ถ้าเล็กหน่อยก็ดีเราก็จะได้ปั่นง่าย ในระหว่างนี้เราจะอยากจะใส่พืชผักพืชอะสมุนไพร ก็คือให้เขามีกลิ่นหอมก็คือจานของเราเนี่ยก็จะมีกลิ่นหอมตรงนี้ก็ใส่ ใบเตย ใส่ใบเตยคนไปด้วยนิดนึงเขาก็จะมีความหอมของใบเตยเวลาเขาไปขึ้น รูปอะ
จานก็จะหอม
ใช่ค่ะจานก็จะหอมต้องร่วมกันทำกิจกรรมแต่ว่าน้องคนไหนที่ อายุยังน้อยเราก็ไม่จับมีดนะครับ เดี๋ยวดูพี่ๆเขาทำต่อ
แม่หั่นให้
โซนเอามีดมานี่หน่อยโซน
ต้องหั่นหมดเลยเหรอ ต้องหั่นหมดเลยเหรอ
อันนี้การหั่น ผักตบชวานะครับ เพื่อไปนำ ไปต้มครับหลังนั้นเราก็จะนำไปต้มนะครับ อันนี้น้องๆมาเรียนรู้กันนะครับ ผู้ปกครองก็สามารถที่จะ
มา
ร่วมลงมือได้ด้วยนะครับ สอนน้องได้เลยนะครับ
เราจะหั่นอันนี้เลยมีอีกเยอะเลยเนี่ย
เมื่อตัดตบชวาเรียบร้อยแล้วปุ๊บเราก็มาเทใส่หม้อนะครับหม้อต้ม แล้วก็เอาพายคนให้มันแบบ ให้มันสุกเขาเรียกว่ามันเปื่อยเร็วๆขึ้นนะครับ นี่คือกรรมวิธีอย่างหนึ่งนะครับ การทำกระดาษผักตบชวา ที่ศูนย์ชุมชนบ้านแหลมแล้วนะครับ แล้วก็จะมีใส่พวก อันนี้ด้วยนะครับ อันนี้น้องมาทำกันที่ศูนย์แล้วนะครับ
พอสักพักหน่อยนะครับหนูก็รวมกับที่ของเมื่อกี้ เดี๋ยวหนูก็คนคนนะลูกคนห่างๆใช่ไหมคะคนห่างๆนะ หนูคนนะ ใส่เลยค่ะ หนูคนลูก คนให้ผักตบลงไปโดนความร้อนมันจะได้เปื่อยไวๆเนาะ
อันนี้ก็มาต้มนะครับ เดี๋ยวเราจะร่นเวลาขึ้นมานะครับ
คน
ตบชวานี่เราจะใส่ใบเตยนะครับ เตยหอมใช่ไหมครับ
เหมือนแบบกดมันลงไป
มาเรียนรู้ได้นะครับ ที่ชุมชนบ้านแหลมสุพรรณบุรีจ้าการแปรรูปผักตบชวาเป็น กระดาษนะครับ เป็นกระดาษแล้วอัดเป็นชนะใส่อาหารครับ ซึ่งชนะเราเนี่ยก็จะมี เรียกว่ากระดาษสมุนไพรแล้วครับ เพราะว่าเราจะใส่นี่ด้วยนี่เลยมะกรูด ด้วยนะครับ ว่างๆลงมาดูนะครับ